ชาติหน้าเกิดมาเราก็จะเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาติไป นะครับใครที่ร่วมซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่วันนี้กลับบ้านไปขอให้ได้ดินเพิ่มคนละหนึ่งร้อยไร่ทุกคนทุกคนเด้อสาธุ ขอให้ได้คนละหนึ่งร้อยไร่ นะ กลับบ้านไปขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆลูกที่ว่านอนสอนยากก็ขอให้เขากลับกลายเป็นคนดี นะขอให้เขาเลิกสิ่งที่ไม่ดีขอให้เขากลายเป็นคนดี หลวงปู่ออกมาแล้วสาธุดังดัง ดังดัง เศรษฐีดังดัง มหาเศรษฐีดังดัง สาธุสาธุสาธุ นะวันนี้เหนื่อยแค่ไหนก็ออกมาหาลูกหาหลานเอา เจ้าหน้าที่เดินเดินไปเด้อเดินถือบาตรไปนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับคณะพระสงฆ์นะครับนะที่ ได้มา ร่วมในบุญกับหลวงปู่นะถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญที่สำคัญมาก นะ เออองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยแบ่งเชื้อชาติศาสนา นะท่านไม่เคยแบ่งคนยากดีมีจนนะท่านให้ถือหลักธรรม นะ ท่านให้ถือหลักธรรมคำสั่งสอนนะท่านก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดี ให้ถือหลักสายกลางให้ถือธรรมสายกลาง นะพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าสุดโต่งนะถ้ามีคำว่าสุดโต่งปุ๊บมันจะชนฝาแล้วมันจะเจอแรงกระแทกที่แรงมากนี่ฉะนั้นจงช่วยกันนะจงช่วยกันทนุถนอมทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะครับให้มีทางสายกลางเป็นหลักนะวันนี้เราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับของเราเราก็ปราบปลื้มปิติยินดีเอาพนมมือไว้เดี๋ยวผมจะพาพูดฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะพนมมือไว้สักครู่หนึ่ง พูดตามนะให้พูดชื่อตัวเองเด้อสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าชื่อนายชื่อนาง ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และตลอดไป ขอบุญญาบารมี ขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท จงเกื้อหนุน ลูกศิษย์คนนี้ ให้อยู่ดีมีสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย และร่ำรวยตลอดไปด้วยเถิด สาธุ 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 นะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อท่านไหนที่ไม่ได้มาวางผ้าไตรตรงเนี้ยก็ขอให้อุ้มไว้ในมือยกไว้ในมือนะเพราะว่าบุญมันอยู่ที่ใจของเรานะบุญอยู่ที่ใจสำเร็จได้ก็เพราะใจของเรานี่แหละนะครับนะใจเราระลึกนึกถึงคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งระลึกนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้งเราก็มีความสำเร็จในจิตในใจนะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องนะครับท่านไหนที่ร่วมซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ก็อธิษฐานแล้วหย่อนใส่ในบาตรเด้อพี่เด้อหย่อนใส่ในบาตรเลยนะครับนะก็อนุโมทนาบุญด้วย กราบนมัสการนะครับท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโสนะครับท่านพระครูเทียนชัยธีรวังโส ท่าน พระครูสุขสันต์โชติวังโสท่านพระอาจารย์หลอดพระอาจารย์ตุ๋ยแล้วก็คณะพระสงฆ์นะครับทุกรูปทุกองค์นะครับนะที่ ได้ อุปถากองค์หลวงปู่นะครับแล้วก็พระอาจารย์ธรรมกิจนะครับนะวันนี้มีหลายรูปหลายองค์นะครับที่ไม่ได้เอ่ยนาม นะครับก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะครับของคุณพลอยอรัญญานะครับมีทุกวันเลยนะเนี่ยน้องพลอยอรัญญานะครับร่วมบุญซื้อที่ช่วยหลวงปู่ หนึ่งพัน บาทนะครับนะก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขณะที่เห็นหลวงปู่ขึ้นบน